สวัสดีครับ หลังจากหนีอพยพมาครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยคริสป้าซุนนะครับ ให้ศูนย์พักพิงครับ คนอพยพครับ ยังไม่ได้ล้างรถไม่ได้อะไรเลยครับ คิดว่าสตาร์ทไม่ติดแน่นอน เนี่ยเจ็ดร้อยเราสตาร์ทไม่ติดครับ ปีนี้ก็หมดไปน่าจะสองหมื่นนะเฉพาะแบตเตอรี่นะ ทุกคันน่ะเดี๋ยวเจ็ดร้อยเนี่ย ไม่ต้องหรอก สายอยู่ไสบุนี่ สายขั้นไหน แบตเตอรี่ตั้งแต่มากับรถ ก็จะได้เลิกเอากลับไปล้างแล้วครับ โอ้ยสงสารรถมากครับ กลับมา จุดเริ่มต้นใหม่นู่นเสียงปืนยังตึ้มๆอยู่นะ มาดูที่พักพิงครับศูนย์อพยพ ที่อพยพเราครับ รบครั้งนี้ได้อะไร ก็ ถามว่าได้อะไร ได้แผ่นดิน ได้แผ่นดินกลับมาเยอะแต่ว่า ทหารสูญเสียไปเยอะทหารเกณฑ์ครับ ดูไฮไลท์ครับทหารเกณฑ์ ทหารเกณฑ์ครับนายสิบครับ ตายหลายหลายครับ แต่ระดับนายพลครับ เอ่อมีส่วนส่งน้ำมัน ส่งน้ำมันไปให้เขมรครับให้เขาเติมน้ำมันมายิงคนไทยเขาครับชาวบ้านตายครับ เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่จบเลย ตอนนี้ก็ยังไม่จบ นี่เสียงยังตูมตามตูมตามอยู่ ก็ ถอดบทเรียนครับถ้า เอา ให้เดาเล่นๆ ถ้าเขมรมีกิฟเพนมีจรวดเหมือนเราคิดว่าไทยเราจะชนะไหม ตราบใดที่นักการเมืองยังให้ท้าย แล้วก็มีส่วนร่วมหรือว่า ระดับเจ้าเป่งๆนี่ จะเป็นยังไง เดาเล่นๆดูครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะชนะไหมถามว่า ตอนนี้ความสูญเสียก็มีแต่ มีแต่ทหารชั้นผู้น้อยครับตายหลายครับ ยังยังไม่มีวี่แววว่าระดับร้อยตรีขึ้นตายเลยนะครับ มีแต่จ่าสิบเอกเงิน เห็นป่ะเลือดต้นเด็กหน่อยวะจ่าสิบเอกลงมาหมู่แล้วก็พลทหารครับ ถามว่า พลทหารเขาต้องมาตายไหม เขาเกณฑ์เขาไปครับคำว่าเกณฑ์ก็ เอาตรงๆผมก็เคยไปเป็นทหารเกณฑ์นะ ก็มีแค่ ถ้าไปหน่วยรบจริงก็ support กองทัพ แต่ว่าก็รู้ตนเขาครับ เขาตายลูกเมียครอบครัวเขาอยู่ยังไงครับ เนี่ย หนักเลยครับ เอ้า ก็เหลือรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งครับ ยังไม่กลับมา เหลือคันใหม่ยังไม่กลับมา เอาไปจอดไว้ที่ประโคนชัยนะ ลำบากครับ เนี่ยผมยังไม่ได้ล้างเลย ว่าจะล้างรถก็ไม่ได้ล้างสักทีครับก็ไปฝากรถไว้ รถยังไม่ได้ลงเทรลเลอร์เลย ตั้งแต่มาน่ะ ตั้งแต่มาจากเกี่ยวข้าวโพด มีคนบางคนบอกว่า ถ้าไม่อยากเสียเงินหลายนะครับไม่อยากเสียเงินหลายไปอยู่ศูนย์อพยพครับ หนึ่งศูนย์อพยพมีอะไรคนเป็นหมื่นเลยนะครับ คนเป็นหมื่น ร้อยพ่อพันแม่ ที่สำคัญเราเด็กเล็กครับ เชื้อโรค เชื้อโรคสำคัญกับเด็ก เนี่ย เด็กแค่ขวบเดียว ถามว่าเราต้องมาเสียอะไรอย่างนี้ไหม เราก็เต็มใจเสียครับ ดีกว่า ไปเสียค่ารักษาลูกเจ้าของครับ แล้วก็สุดท้าย ท้ายสุด <laughs> ช่วยเหลือตัวเองคือเราครับ ทั้งทั้งที่ชาวบ้านตาดำๆไม่ได้มาก่อเรื่องแบบนี้ ถ้ามันยิงกันอย่างที่เขาพูดกัน เพราะการหาเสียง เพราะการอันเครดิตทางการเมืองก็ขอประณามนะครับ เนาะ เอาสู้ครับ